วันนี้ก็อยู่สนามเด็กเล่นกับเด็กๆนะคะ ประจำหมู่บ้านค่ะ แต่วันนี้พิเศษกว่าทุกวันครับ เพราะว่าที่บ้านมีหนังกลางแปลงนะคะ <laughs> ชอบมาก มันเป็นเสน่ห์ของคนชนบทอย่างหนึ่งนะคะ เชื่อว่าหลายๆที่ก็คงจะชอบมันเหมือนกัน กำลังตั้งนะคะ ที่เป็นไฮไลท์ก็คงไม่ใช่หนังหรือว่าภาพยนตร์หรอกค่ะแต่เป็นการเต้นหน้าจอนะคะทุกวันเนี้ยวัยรุ่นชอบมาก สนามตัวนี้ก็เป็นสนามอเนกประสงค์นะคะอ่าแดนหน่อยแดนหน่อยแดนหน่อย อืมร่าเริงกันใหญ่นะคะ สนุกสนานกัน คืนนี้ตรงนี้จะไม่ว่างนะคะ เพราะว่าจะมีคนจอง <laughs> กำลังจะลองเสียงนะคะ ถ้าเปิดเต็มๆนี่บ้านสะเทือนเลยนะคะ บริเวณเนี้ย บางทีต้องลดเสียงลงค่ะอ่าสนุก